สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้มาส่งงานชุดรางนะครับ ก็มีอยู่ประมาณ 20 กว่ารางนะครับ ชุดนี้ 2 ตัวนี้ก็จะเป็นรางปืนศูนย์นะครับ ใส่ศูนย์หน้าศูนย์หลังแล้วก็ auto lock นะครับ เป็นปีก roller เสริมยางด้านข้างได้นะครับ ตัวนี้ ความยาว อันแรกก็จะเป็นเมตร 30อันที่สองก็จะเป็นเมตร 20นะครับ ความยาวของรางก็สั่งได้นะครับ เมตร 20เมตร 3เมตร 4นะครับ ตัวนี้เป็นของพี่วินัยแล้วก็พี่มนูนนะครับ ชุด2ตัวนี้ราคาก็จะอยู่ที่ 2,500 นะครับ ใส่ศูนย์หน้าศูนย์หลังแล้วก็ auto lock นะครับ ถ้าไม่มีศูนย์หน้าศูนย์หลังก็จะอยู่ที่ 1,800 นะครับ ราคานี้จัดส่งให้ฟรีนะครับ ถ้าเก็บปลายทางก็จะมีค่าบริการเพิ่ม100นะครับ เดี๋ยวให้ดูงานใกล้ๆนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เป็นศูนย์หลังนะครับ ศูนย์หน้าก็ประมาณนี้นะครับ ลองประกอบใส่ปืนแล้วลองเทสเรียบร้อยนะครับ ชุดศูนย์นะครับ ก็น่าจะเป็นคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ก็ลอง เปิดดูได้นะครับ เทสก็จะเป็นแบบ ล้อ roller 6 ลูกนะครับ ก็ค่อนข้างแรงมากนะครับ ชุดนี้นะครับ 2,500 นะครับศูนย์หน้าศูนย์หลัง ชุดนี้ก็เตรียมจัดส่งให้วันนี้ทั้งหมดนะครับ ก็มีทั้งปีกทั้งข้าวปีก roller นะครับ ปีก roller ยังไม่ได้ใส่ล้อนะครับ ชุดนี้ ก็ นี่นะนี่ก็รอแพ็คนะฮะ ก็มีทั้งโอนทั้งเก็บปลายทางนะครับ แล้วแต่ลูกค้าสะดวกนะครับ ให้ดูด้านหน้า รางนะครับ ตัวนี้ก็ใส่ลูกจักรด้านปลายนะครับ ประมาณนี้นะครับ รางศูนย์ก็ ถ้าใส่ชุดศูนย์ด้วยก็ สายอ้อมด้านหน้านี่นะครับ ถ้าไม่มีชุดศูนย์ก็สายออกด้านบนนี้ได้นะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ สนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ ที่ ID Line หรือว่าเบอร์โทรนะครับ 0955026338 นะครับ อีกเบอร์หนึ่งก็จะเป็น 0929462599 นะครับ หรือว่าจะทักเข้ามาที่ Facebook ผมก็ได้นะครับ Facebook ผมจะชื่อวิษณุชาวเวียงนะครับ ต้องการรางตัวไหนก็ลองทักเข้ามาสอบถามได้เลย ก็มีทั้งรางกลมรางเหลี่ยมรางสเปคเดียวขอบกระจกรางปืนศูนย์ครับก็จะมี4แบบนี้นะครับ ตอนนี้ชุดราง ตัวนี้ก็จะเป็นรางทำสีนะครับให้ดูนะครับ รางทำสีเพิ่ม200นะครับทำสีอโนได นี่นะครับ ทำสีอโนไดซ์นะครับ ตัวนี้เป็นรางสเปคเดียวขอบกระจกนะครับ ประมาณนี้ ใส่ลูกจากด้านหน้าไกลได้เลยนะครับ ตัวนี้ ก็ประมาณนี้นะครับ สนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่อง YouTube วิษณุ ชาวเวียงนะครับ สวัสดีครับ